ก็เป็นประเด็นทางด้านการเมืองที่ข่าวสดนำมาเล่นในเช้าวันนี้นะคะลุ้นชื่อกรรมการร่างรัฐธรรมนูญย้ำมิถุนายนปี หกสิบ ได้เลือกตั้งแน่นะคะบิ๊กตู่ชี้ตั้งกรทนะคะเป็นชื่อย่อใหม่สำหรับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะชื่อย่อว่ากรทบิ๊กตู่บอกว่าชี้ ตั้งทันเวลาอย่างแน่นอนไม่มีจรัญนะคะไม่มีคณิตไม่มีสมคิดนะคะนอกจากนั้นก็สภาขับเคลื่อนรู้ ยี่สิบสาม กันยายนเพื่อไทยจี้ปรับใช้ฉบับปี สี่สิบ นะคะพิชัยนริพพันธ์นั่นเองก็เป็นทางด้านของฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะก็ออกมาเสนอแนะนะคะว่า ในการใช้สูตร หกสี่หกสี่ อะไรของรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุนะคะก็ใช้เวลาเนี่ยนานเกินไปถึง ยี่สิบ เดือนนะคะก็ได้มีการแนะนำให้นำรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ เนี่ยมาปรับใช้เพื่อได้รัฐธรรมนูญโดยเร็วนะคะก็เป็นท่าทีของคุณพิชัยนริพพันธ์นะคะส่วนกรณีที่ไม่มีจรัญไม่มีคณิตไม่มีสมคิดนี่นะคะอันนี้ประเด็นนี้ท่านนายกนี่พูดเองเลยนะคะบอกว่าไม่มีไม่มีที่เอ่ยมานี้ไม่มีทั้งสิ้นไม่มีสักคนนะคะก็คือจรัญภักดีธนากูลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณิตนครนะคะประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายแล้วก็สมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเดี๋ยวคงจะได้มาดูกันประเด็นรองค่ะก็เกี่ยวกับเหตุระเบิดนะคะก็มีความคืบหน้ามาในทุกขณะก็นำมาซึ่งการพาดหัวรองของข่าวสดในเช้าวันนี้เมื่อเบิ่มลงเรือประมงซุกมาเลแท็กซี่รับไปส่งถึงสุไหงโกลกนะคะตำรวจก็ล่าล็อกตัวคุมยูซุฟูทำแผนจ่อส่งศาลทหารนะคะก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุระเบิดนะคะซึ่งภาพที่ได้เห็นด้านบนนะคะก็เป็นพลตำรวจโทศรีวรารังสีพรามนกุลผบชนคุมตัวนายไมไรลี่ยูซุฟูทำแผนซื้อสารเคมีประกอบระเบิดที่บริษัทเคมีภัณฑ์ย่านรามอินทราในกรุงเทพมหานครนะคะก่อนที่จะนำตัวทำแผนต่อที่ห้องพักย่านหนองจอกและมีนบุรีนะคะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้กับการทำงานอย่างเคร่งเครียดแล้วก็ เหนียวแน่นเลยนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประเด็นรองลงมาค่ะก็เกี่ยวกับการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นการประชุมแล้วก็ได้มีการเสนอโดยกระทรวงมหาดไทยให้มีการปรับย้ายนะคะข้าราชการต่างๆโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดครม.ตั้งแล้ว ห้าสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะพงพานุโผล่ซิลปลัดท่องเที่ยวดึงอธิบดีกรมชลนะคะแหมก่อนหน้านี้นี่ก็ฮือฮานะคะสำหรับอธิบดีกรมชลคงจะยังจำกันได้นะคะสำหรับคุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะคะก็ก่อนหน้านี้ที่ออกมาพูดว่าน้ำในเขื่อนที่มันน้อยลงเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทำโครงการจำนำข้าวมันก็เลยทำให้น้ำในเขื่อนเนี่ยเหลือน้อยก็กลับกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้มติของครม.ก็เด้งออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะเด้งจาก เด้งพ้นไปเลยจากอธิบดีกรมชลประทานนะคะเออประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะคะก็เมื่อวานนี้ก็ผ่านฉลุยถึง ห้าสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะอภิชาติโตดิลกเวชพ่อเมืองอยุธยาผงาดอธิบดีพัฒนาชุมชนปวินชำนิประสาทจากอ่างทองขึ้นชั้นพ่อเมืองเชียงใหม่พงพานุเสวตรุณนะคะรองปลัดคลังกระโดดข้ามคลองประปามาซิลปลัดการท่องเที่ยวและกีฬานะคะส่วนเลิศวิโรจน์อย่างที่ได้บอกไปเลิศวิโรจน์โกวัฒนะก็โดนเด้งพ้นอธิบดีกรมชลประทานอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะคะของข่าวสดในเช้าวันนี้ค่ะ
มาที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะคะเช้าวันนี้พาดหัวตัวไม้ค่ะเป็นกรณีของร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็รถแมพต่อไปนั่นเองนะคะบอกว่าบิ๊กตู่เร่งหา ยี่สิบเอ็ด อรหันต์ร่างรัฐธรรมนูญแง้มมีชื่อประธานในใจขีดเส้น ยี่สิบสาม กันยายนได้สภาขับเคลื่อนนะคะกลางปฏิทินตั้งรัฐบาลใหม่กรกฎาคมปี หกสิบ นั่นเองค่ะก็ว่าด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ยี่สิบเอ็ด กรรมการยกร่างชุดใหม่แล้วก็ สองร้อย สภาขับเคลื่อนนะคะที่จะได้กันประมาณ ยี่สิบสาม กันยายนรวมไปถึงค่ะรถแมปใหม่นะคะก็ไปเป็นกรกฎาคมปี หกสิบ ที่คาดว่าจะได้รัฐบาลใหม่เข้ามาเดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ ประเด็นข่าวรองค่ะความคืบหน้ากรณีเหตุระเบิดแยกราชประสงค์นะคะบอกว่า ซัดซูแบร์มือบึ้มท่าน้ำสาทรนะคะนำยูซุฟูทำแผนสามแห่งผบตรลั่นล้างบางต่อมอนะคะ ก็นายยูซุฟูก็มีการบอกว่ามีคนบงการเนี่ยชื่อว่าซูแบร์นะคะแล้วก็ขออภัยนะคะมีผู้ที่บงการเดี๋ยวมีการระบุชื่อกันเอาไว้ด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะบอกว่า ชื่อว่าอีซานอ่าคนบงการเนี่ยชื่ออีซานส่วนคนที่ใส่เสื้อฟ้าแล้วทำให้เกิดเหตุระเบิดที่ท่าน้ำสาทรเนี่ยนะคะชื่อว่าซูแบร์อ่ะบอกมาแบบนี้ว่าอยู่ห้องพักเดียวกันมาก่อนอะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยวมาลงในรายละเอียดเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้ รองลงมานะคะมีเหตุ ฆ่าตัวตายค่ะ บอกว่านาวาเอกยิงตัวตายอดีตนักบินทัพฟ้าเครียด โรคซึมเศร้านะคะมีภาพประกอบอยู่ด้านล่างนะคะก็เป็นนายทหารฝ่ายประจำกำลังพลกองทัพอากาศอดีตนักบิน เป็นโรคซึมเศร้ายิงตัวตายในห้องนอน ย่าน บางตลาดบางเขนนั่นเองค่ะ มีความคืบหน้านะคะกรณีของนมโรงเรียนบูดเมื่อวานนี้ด้วยบอกว่าอสค จี้แจงนมบูดภายในสามวันสั่งเรียกคืนเก็บทั้งหมดกพฐเชื่อนมโรงเรียนบูดไม่มีการทุจริตบอกว่าคาดว่าสาเหตุเกิดอาจจะเกิดจากการจัดเก็บแล้วก็การขนส่งนะคะที่อาจจะมี การให้ความเย็นไม่เพียงพออะไรแบบนี้ก็เรียกสองบริษัทนะคะที่ได้รับสิทธิ์ในการทำนมโรงเรียนเนี่ยเข้ามาชี้แจงภายในสามวันด้วย มีภาพนะคะของ น้องไทม์ในการปั่นจักรยานโชว์ก็คือน้องที่ไม่มีแขนนะนะคะทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยจะจัดหาแขนเทียมให้ด้วยบอกว่าจะได้กอดกับคุณแม่นี่ก็เป็นภาพนะปั่นโชว์ ยังได้ขึ้นหน้าหนึ่งอยู่นะคะกับ คุณน้ำเพชรนะคะนี่ก็มีภาพด้วยน้ำเพชรท้ายเจอไฮโซม่านฟ้าแบบตัวต่อตัว ยันโดนยำจริงอ่ะก็ยังไม่จบนะคะสำหรับเรื่องของไฮโซแล้วก็ดาราสาวคนนี้นี่เป็นภาพรวมหน้าหนึ่งเดลินิวส์เช้าวันนี้ค่ะ
มติชนวันนี้จับตากันที่ ยี่สิบเอ็ด อรหันต์จริงหรือไม่นะคะแต่ว่าชื่ออย่างเป็นทางการคือกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะบิ๊กตู่ตั้ง ยี่สิบเอ็ด อรหันต์ยกร่างก่อน ยี่สิบสาม กันยายนปัดชื่อจรัญสมคิดแล้วก็คณิตนะคะพร้อมคัดเลือกสภาขับเคลื่อนโผเสร็จบินร่วมถก ยู เอ็น วิษณุชี้มีเลือกตั้งมิถุนาหกสิบเพื่อไทยห่วง ยี่สิบ เดือนนะคะเศรษฐกิจจะเจ๊งนั่นเองค่ะซึ่งในกรณีผู้ที่จะมานั่งในสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปนายกก็บอกนะคะโดยบอกว่าสปช.ที่โหวตรับหรือไม่รับเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการนั่งทั้งสองชุดเลยนะคะส่วนประเด็นพาดหัวรองค่ะก็เป็นเรื่องอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจนะคะแจ้งครม.เหตุบึ้มไทย ศูนย์หกจุดสี่ หมื่นล้านเผยอีสานเพ่นนอกแล้วตำรวจคุมยูซุฟูทำแผนยิบสมยศมอบแปะหรือตมนะคะแปะก็นั่นก็คือว่าที่ผบตรค่ะพลตำรวจเอกจับทิพย์ชัยจินดาเป็นภาพเล็กมุมซ้ายนะคะส่วนภาพใหญ่ที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้ก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการคุมตัวนายยูซุฟูนะคะแต่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านเคมีภัณฑ์ย่านมีนบุรีซึ่งภาพเล็กเนี่ยค่ะก็คือภาพของนายอีซานที่นายยูซุฟูได้มีการซัดทอดว่าเป็นคนวางแผนนะคะซึ่งภาพที่ได้นะคะคุณผู้ชมจากเดิมเมื่อวานที่เราเห็นภาพไม่ชัดมากเลยแต่ภาพนี้ได้มาจากกล้องกล้องวงจรปิดที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะจับได้ในขณะที่เดินทางออกนอกประเทศเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมดิฉันมองลักษณะแล้วน่าจะเป็นตอนที่ไปตรวจตม.ค่ะภาพถึงชัดแบบนี้นะคะส่วนประเด็นพาดหัวรองอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่เกษียณแล้วก็ตำแหน่งที่ว่างลงค่ะสลับเก้าอี้อธิบดีพาณิชย์เกษตรอื้อพงพานุลิ้วนะคะข้ามห้วยจากคลังไปนั่งนู่นเลยค่ะปลัดท่องเที่ยวแล้วก็ตีกลับชื่อของบิ๊กสาธารณสุขนะคะการแต่งตั้ง ห้าสิบแปด ผู้ว่าตามโผเนี่ยนายกนะคะเป็นคนนั่งหัวโต๊ะเคาะเองเลยนะคะ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจกรอบเล็กแต่ว่ามีภาพประกอบค่ะคุณผู้ชมก็มีภาพการยึดบ้านของจอมพลปค่ะซึ่งเป็นการยึดบ้านนะคะแถวน้ำตกนางรองซึ่งทางด้านของอบจเนี่ยก็ออกมาค้านนะคะโดยโวยว่าทำลายการท่องเที่ยวค่ะภาพเรือนไทยเรือนนี้นะคะเจ้าหน้าที่กรมอุทยานทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองได้มีการตรวจยึดบ้านพักตากอากาศของจอมพลปพิบูลสงครามอดีตนายกนะคะในบริเวณน้ำตกนางรองที่ท่านผู้หญิงละเอียดเนี่ยค่ะซึ่งเป็นภริยาของจอมพลปได้สร้างไว้ในขณะที่เป็นสสจังหวัดนครนายกก่อนที่จะมีการมอบนะคะคือไม่ได้เป็นทรัพย์ส่วนตัวละมอบให้กับอบจนครนายกดูแลแต่เป็นการบุกรุกพื้นที่อุทยานนะคะตำรวจทหาร ก็เลยเข้าไปแล้วก็ยึดคืนนั่นเองค่ะส่วนประเด็นกรอบเล็กอีกเรื่องหนึ่งแต่มีกราฟิกก็คือเรื่องของแผนในการอุ้ม เอส เอ็ม อี หรือว่าวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะสมคิดแจงแผนอุ้ม เอส เอ็ม อี รัฐโปะ สองหมื่น ล้านชดเชยดอกเบี้ยคือในกราฟิกเนี่ยค่ะอธิบายให้ฟังง่ายๆคือการปล่อยดอกเบี้ยเงินเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลนให้กู้เนี่ยค่ะดอกเบี้ยไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนมาตรการทางภาษีเขาก็จะช่วยอุ้มนะคะก็คือยกเว้นภาษีของ เอส เอ็ม อี เนี่ยค่ะห้าปีแล้วก็ลดภาษีนิติบุคคลอีกสองปีนะคะอันนี้น่าสนใจมากๆสำหรับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนช้างศึกเมื่อวานนี้ก็มีภาพค่ะเป็นภาพนะคะที่เย็นคนนี้ชื่อเย็นนะคะคนที่ทำประตูได้เนี่ยค่ะชื่อว่ามงคลทศไกรปีกขวาทีมฟุตบอลชาติไทยชุดใหญ่นะคะที่ได้มีการวิ่งฉลองประตูหลังจากที่ช่วยตีเสมออิรักสองประตูต่อสองชนิดที่สะใจแฟนบอลทั้งประเทศนะคะในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม F นัดที่สามที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวานนี้คนแน่นมากๆนะคะแล้วก็ถือว่าตอนนี้เราขึ้นอันดับหนึ่งของกลุ่ม F แล้วนะคะอันนี้เป็นประตูที่สองแตะนิดเดียวโอ้โหโค้ชซิโก้นี่เซอร์ไพรส์มากนะคะดีใจสุดๆนี่คือภาพรวมหน้าหนึ่งมติชนค่ะ
ค่ะสำหรับไทยรัฐในเช้านี้นะคะ ประเด็นพาดหัวตัวไม้ว่าด้วยเรื่องของการถอดยศนะคะเย้ยผมทำตามใจเขานะคะบิ๊กตู่สวนถอดยศทักษิณลั่นไม่ให้คนคนโกงเนี่ยมีที่ยืนในสังคมนะวาทกรรมเด็ดเลยนะคะวาทกรรมนี้บิ๊กต๊อกท้าทายใครกล้าออกมานะคะฉะกันข้ามโลกค่ะประยุทธ์สวนกลับสับแหลกนายทักษิณถอดยศตามรายการคุณขอมา ซัดด้อยค่ากว่าตัวเองมาตลอดนะคะแล้วก็มีภาพอยู่ด้านข้าง ประเด็นพาดหัวตัวไม้เนี่ยค่ะเป็นภาพของพลเอกประยุทธ์แถลงข่าวภายหลังประชุมครม.ที่ทำเนียบนะคะตอบโต้อดีตนายกทักษิณกรณีการถอดยศระบุว่าทำไปตามความถูกต้องแล้วก็เป็นความต้องการของอดีตนายกทักษิณเองนะคะซึ่งทางไทยรัฐเนี่ยใช้ชื่อภาพว่าแข็งกร้าวนะคะแต่แม่ภาพนี้สื่อได้ถึงอารมณ์อะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะต่อกันที่ประเด็นรองเลยค่ะ รวบร้อยเอกร้อยตำรวจโทเก๊นะคะตระเวนล่าเหยื่อลวงพยาบาลแล้วก็นักเรียนสาวหลงกลนับสิบค่ะตำรวจอุดรธานีนะคะรวบทหารปลอมตำรวจเก๊แต่งเครื่องแบบตุ๋นสาวนะคะรายแรกหนุ่มปลอมเป็นทหารติดยศร้อยเอกค่ะตระเวนจีบพยาบาลสาวหลอกยืมเงินแสนแล้วก็ไปหาเหยื่อรายใหม่นะคะเผยมีสาวหลงกลนับสิบรายภาพที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นภาพของพลตำรวจตรีชัยยัตสายถิ่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีแถลงข่าวจับกุมนายสันทัดอุผำนะคะเสื้อขาวหลังสวมรอยแต่งเครื่องแบบทหารยศร้อยเอกแล้วก็นายทัศเทพครองยุติ สวมรอยแต่งเครื่องแบบตำรวจยศร้อยตำรวจโทหลอกลวงหญิงสาวในหลายพื้นที่นะคะทีนี้ขึ้นมาดูภาพกันเลยค่ะเริ่มจากภาพด้านบนสุดค่ะชื่อว่าภาพทำแผนนะคะพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผบตรค่ะ ควบคุมตัวนายเมียไรลี่ยูซูฟูนะคะผู้ต้องหาเกี่ยวข้องคดีระเบิดที่ศาลเท้ามหาพรหมย่านราชประสงค์โดยใส่เสื้อเกราะกันกระสุนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องพักย่านหนองจอกจุดพบอุปกรณ์แล้วก็สารประกอบระเบิดนะคะลงมาอีกหนึ่งภาพด้านขวามือนะคะชื่อภาพว่าตัวบงการค่ะเป็นภาพโฉมหน้าของนายอาบูดูซาตาเออร์นะคะดาบูอูเรมานหรือว่าอีซานอายุ ยี่สิบแปด ปีหาผู้บงการก่อเหตุวางระเบิดที่ศาลพระพรหมย่านราชประสงค์นะคะโดยนายเมียไรลี่ยูซูฟูผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยได้ให้การซัดทอดระบุว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งภาพด้านล่างสุดค่ะชื่อภาพ